สวัสดีค่ะ ชมแบบฝึกหัดและผลงานเด็กๆกันได้เลยค่ะ
我有一个家，幸福的家，爸爸妈妈还有我，从来不吵架。爸爸去挣钱呀，妈妈管着家，三人相爱一样深，我最最听话。我有一个家，幸福的家，爸爸妈妈还有我，从来不吵架。爸爸去挣钱呀，妈妈管着家，三人相爱一样深，我最最听话。
โอเค อ่ะ ตรงนี้ D
D O
G
G
dog
Dog
สุ
สุนัข
และประโยชน์ของบ้านค่ะ
กิจกรรมเสริมสร้างประสบการณ์ ความหมายของบ้าน คือที่อยู่อาศัยของเด็กๆนะคะ ประโยชน์ที่เด็กๆได้ใช้บ้านทำกิจวัตรประจำวันได้แก่ กิน นอน ขับถ่าย ชำระล้างร่างกาย เป็นที่ที่พ่อ แม่ พี่น้อง หรือครอบ
คอมพิวเตอร์
Wall, clock,
วอลทับ
curtain,
ชิชิ
umbrella.
อัลบารา
ชมผลงานเด็กๆระดับชั้นอนุบาลสามไปแล้ว ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนจากผู้ปกครองที่มีส่วนร่วมให้เด็กๆได้เรียนรู้แบบนี้นะคะ แล้วเรามาพบกิจกรรมดีๆกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายค่ะ